ตัวเลขกลมๆนะคะ ทุกคนสามารถฝึกทำแล้วก็ แล้วก็ใส่ตัวเลขของตัวเองได้เลยนะ สมมุติว่าเบียร์ let's say ว่า หนึ่งแสนบาท หนึ่งแสนบาท อ่ะ หนึ่งแสนบาท ทีเนี้ยเราแบ่งออกเป็นหกกองนะคะ กองที่หนึ่ง คือเงินเพื่อค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นนะคะ ค่าใช้จ่ายในชีวิตอะทุกคน คุณจะต้องแบ่งออกมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินจำนวนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินจำนวนนี้นะ ก็คือเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ห้าหมื่นบาทป่ะ สอง เงินเพื่อการลงทุนระยะยาว อ่ะ อันนี้นะคะ อันนี้มีกฎเหล็กของเขานะคะ คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามถอนเด็ดขาด แบ่งได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ ถ้ามีเงิน หนึ่งแสน บาท ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท อ่ะ กองที่สามนะคะทุกคน กองที่สามคือการลงทุนระยะสั้น การลงทุนระยะสั้น อันนี้เบียร์เอาไว้เติมพอร์ต เบียร์เอาไว้เติมพอร์ต และลงทุน เบียร์เอาไว้เติมพอร์ต และลงทุนกับตัวเอง จำนวนที่เราควรที่จะแบ่งมาก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมดที่เรามี ได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณแบ่งมามากกว่านั้น นั่นหมายความว่าคุณใช้เงินเกินตัว สี่นะคะ สี่ก็คือการ อ่า เงินเพื่อ เพื่อการศึกษา อันเนี้ยฟังไม่ผิดนะคะ เงินเพื่อการศึกษา เงินเพื่อการศึกษา การศึกษาในที่นี้ ตอนนั้นเบียร์อยากเป็นเทรดเดอร์ เบียร์เอาไว้เติมพอร์ตด้วย เบียร์เอาไว้ อ่า ซื้อคอร์สเรียน เบียร์เอาไว้ซื้อหนังสือ ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่มันรู้สึกว่าทำให้ตัวเราอะค่ะ มีประสิทธิภาพ มีคุณค่า มีศักยภาพในตัวเองจริงๆ จะได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินในพอร์ต ก็จะเท่ากับ หนึ่งหมื่น บาท ห้า อันเนี้ยเงินไว้เปย์ตัวเอง มันจะมีกฎเหล็กอยู่แค่สองอันทุกคน เงินไว้เปย์ตัวเองสำคัญมาก เบียร์ขออนุญาตกาดอกจัน ถ้าคุณไม่เอาเงินเปย์ตัวเอง นั่นหมายความว่าข้างในคุณจะขาดแคลนไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะวงการเทรด คุณจะรู้สึกว่าคุณทำงานแต่คุณไม่เคยได้เงิน เปย์ตัวเองไปทีละเรื่องนะ สิบเปอร์เซ็นต์ เปย์ตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งหมื่น บาท ข้อที่หก คุณสามารถเอาข้อเนี้ยไปใช้หนี้ได้เลย คุณสามารถเอาอันนี้ไปใช้หนี้ได้เลยทุกคน ก็คือเพื่อการให้ การ giving ข้อที่หก เพื่อการให้ อันเนี้ยค่ะ คุณสามารถนำไปใช้หนี้ หลายคนบอกว่าครูคะ สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่พอใช้หนี้หรอกค่ะ ใช่ มันไม่พอ มันไม่พอ แต่ว่าคุณมีใช้แบบที่คุณไม่ต้องลำบากชีวิตตัวเอง เราไม่หนีนะ เราไม่หนีนะ เราใช้อยู่นะ เราหาได้เท่านี้นะ คุณก็ใช้ไป อันนี้เขาจะให้คิดได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท